ข้าราชการตำแหน่งใดได้เงินเดือนเกิน 100,000 บาท สบายดีท่านผู้ชม มื้อนี้ก็อยู่กับช่องอ้น สุวันนะพน CHANNEL เนาะทุกคนเนาะ มื้อนี้ก็บ่าวอ้นก็สิมาเว้าเรื่องเงินเดือนของพนักงานอยู่ประเทศไทยนะทุกคนเนาะ หรือว่าข้าราชการตำแหน่งอะไรอยู่ประเทศไทยที่ได้เงินเดือนสูงที่สุดนะทุกคน <laughs> เดี๋ยวมาเบิ่งนำกันเนาะ บ่าวอ้นก็ยังฮู้คือกันว่าข้าราชการอีหยังเนาะที่มีรายได้สูงที่สุดในประเทศไทยเนาะทุกคนเนาะ ที่มีรายได้เกิน 100,000 บาทขึ้นไปเนาะทุกคนเนาะ เพราะว่าถ้าเป็นอยู่ลาวกะบ่หลายปานใดเนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวเฮาเบิ่งนำกันว่าอยู่ไทยนั่นเพิ่นได้เงินเดือนน้อยหลายส่ำใด เดี๋ยวมาเบิ่งนำกันทุกคน
สวัสดีครับ น้องๆผู้หางานทุกท่าน วันนี้นำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับการรับราชการ หน่วยงานไหนตำแหน่งอะไร มีรายได้เกิน 100,000 บาทต่อเดือน น้องๆที่ฟังถึงตอนนี้ก็บอกว่าข้าราชการมีรายได้สูงขนาดนี้เชียวเหรอนะครับ
บ่าวอ้นก็ยังฮู้คือกันทุกคน
ก็ต้องบอกเบื้องต้นว่าไม่ใช่ทุกหน่วยงาน ไม่ใช่ทุกตำแหน่งนะครับ ก็จะมีบางตำแหน่งบางหน่วยงาน ที่จะนำเสนอดังต่อไปนี้ เพื่อเป็นข้อมูลให้น้องๆ สร้างกำลังใจให้ในการสอบบรรจุรับราชการ ซึ่งหลายคนก็ใฝ่ฝันนะครับโดยเฉพาะพ่อแม่ของเราเองก็ฝากความหวังไว้กับลูก อยากให้ลูกรับราชการ ซึ่งก็อาจจะสอดคล้องกับยุคนี้สมัยนี้นะครับ อาชีพราชการในยุคโควิด-19 น่าจะได้รับผลกระทบน้อยที่สุดละนะครับเดี๋ยวมาเปิดนะครับตำแหน่งหน่วยงานของแต่ละแห่งว่าได้รายได้เกินกว่าแสนบาทนะครับต่อเดือน แต่ต้องขอบอกก่อนนะครับว่ามิใช่ว่าบรรจุวันแรกก็จะเอาแสนเลยไม่ใช่นะ หมายถึงว่าการเติบโตในสายงานโอกาส ในการก้าวหน้าอย่างน้อยเนี่ยครับตำแหน่งที่ผมจะกล่าวดังต่อไปนี้เนี่ยก็ควรจะต้องทำงานสัก 10 ปีขึ้นไปนะ ถึงจะได้เงินเดือนระดับเกินกว่าแสนบาทนะครับ น้องๆศึกษาไว้นะเป็นความรู้นะ
อายุเวียกเนาะทุกคนเนาะอายุงาน
จะได้สอบถูกตำแหน่งทุกหน่วยงานนะครับ ตำแหน่งแรกก็คือนักการทูต
นักการทูตทุกคน
นักการทูตเป็นที่เคารพนะครับ แล้วก็นับหน้าถือตา เป็นทูตสร้างสัมพันธไมตรีกับต่างประเทศ รายได้นะครับ ก็มากกว่าแสนอยู่แล้ว นี่ผมไล่เรียงมาไม่ได้ไล่เรียงตามจำนวนเงินนะ แต่จะบอกว่ามีตำแหน่งอะไรบ้างนะครับ ตำแหน่งที่พูดถัดไป ไม่ได้หมายความว่าเงินจะน้อยกว่านะครับ ทุกตำแหน่งที่เอ่ยมาเนี่ยถ้าทำงานพอสมควรก็จะเงินเกินแสนบาทนะครับ ถัดไปตำแหน่งที่2นะ น้องๆลองเดานะครับ เดาในใจว่าจะถูกไหม ตำแหน่งผู้พิพากษานะครับ ตุลาการก็คือสายงานกฎหมาย
กฎหมายนะทุกคนเนาะ
ถ้าใครที่เรียนจบนิติศาสตร์ก็คือเป็นความใฝ่ฝันอยากเป็นท่านนะครับ
ผู้พิพากษา
ทั้งผู้พิพากษาทั้งตุลาการนะ ผมขอรวมกันไว้ อยู่ในหัวข้อเดียวกันนะครับ เป็นตำแหน่งที่มีเกียรติมีศักดิ์ศรีมาก ต่อไปตำแหน่งที่ 3 ก็เป็น อัยการนะครับ
อัยการนะทุกคนเนาะ
อัยการก็สายงานกฎหมายเหมือนกัน
3 อัยการ
ใครที่สอบนะครับ ที่ไม่อยากเป็นผู้พิพากษาหรือสอบได้อัยการ บางคนก็สอบทั้งสองแต่ชอบอัยการมากกว่าก็แล้วแต่นะครับ ก็เป็นอาชีพหนึ่งครับที่ รายได้ต่อเดือนนะ ถ้ามีอายุการมากพอก็เกินแสนบาทอยู่แล้วนะครับ ถัดไป อาชีพที่ 4 ก็คือคุณหมอ
อ๋อคุณหมอก็
คุณหมอมีรายได้เยอะนะครับไม่ว่าเป็นหมอของหน่วยงานของรัฐ
หมอนะทุกคนเนาะ
โรงพยาบาลต่างๆ หรือว่าหมอของเอกชนก็ตามแต่ แต่ว่าก็เหนื่อยนะ
แม่นทุกคน
เหนื่อยมากแล้วก็เสี่ยงภัยโดยเฉพาะช่วงนี้ครับคุณหมอ มีภาวะเสี่ยงต่อการจะได้รับเชื้อโควิด-19 มาก แต่เป็นอาชีพที่นะครับยังเป็นที่ ต้องการนะความฝันของหลายคนอยากเป็นหมอนะครับ ถัดไปนะก็คือ ข้าราชการของ นี่คือหน่วยงานที่ 5 นะครับ ตำแหน่งของหน่วยงานศุลกากร
ศุลกากร
ศุลกากรนะครับ อยู่ตามชายแดนต่างๆ อยู่ตามสนามบิน
อืม
ทุกคนก็อยากสอบนะครับเป็นข้าราชการของ
อยู่ลาวจะเอิ้นว่าภาษีนะทุกคนเนาะ
ศุลกากร เป็นนักวิชาการศุลกากรนะครับ ก็จะมีรายได้มากกว่าแสน
เจ้าหน้าที่ภาษี
อีกตำแหน่งหนึ่งครับ ตำแหน่งที่ 6 ผมให้เป็นนักกฎหมายกฤษฎีกานะ
นักกฎหมาย
กฤษฎีคือการตีความกฎหมายต่างๆ ให้หน่วยงานของรัฐว่าสิ่งไหนทำได้ทำไม่ได้ นักกฎหมายกฤษฎีกาเงินเดือนนะครับ ค่าตอบแทนรวมแล้วเนี่ยสูงมากนะครับ ถัดไปเป็นตำแหน่งที่ 7 ก็คือข้าราชการขององค์กรอิสระ ก็คือปปช.นะครับ คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ ก็เป็นหน่วยงานที่ทุกคนอยากสอบเข้าไปบรรจุ ในตำแหน่งแต่ละตำแหน่งของหน่วยงานนี้เนื่องจากว่าเป็นองค์กรอิสระมีค่าตอบแทนสูงนะครับ ต่อไปก็เป็นองค์กรอิสระเช่นเดียวกันก็คือสตง.นะครับ สำนักงานตรวจเงินแผ่นดิน
สำนักงานตรวจเงินแผ่นดิน
เป็นการ ตรวจวินัยการเงินการคลังของหน่วยงานของรัฐในการเบิกจ่ายต่างๆ เป็นอาชีพที่น่าสนใจทีเดียวครับ ถัดไปเป็นตำแหน่งที่ 9 นะ ก็คือ พนักงานของสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งนะครับ ถ้าท่าน ดำรงตำแหน่งหลายๆ ปีเป็นผอ.นะครับ เป็นผอ.จังหวัดอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะมีรายรับเกินกว่า 100,000 บาท ถัดไปอีกเช่นเดียวกันครับ ก็คือเป็นของข้าราชการของปปงนะ
ปปง
ก็คือเกี่ยวกับการฟอกเงินทั้งหลายนะครับ เป็นหน่วยงานสังกัดกระทรวงยุติธรรมนะ แต่ก็มีรายได้มีเงินประจำตำแหน่งที่มากเลยทีเดียวครับทำงานหลายปีก็เกินแสนบาทได้ ต่อไปครับทำหน้าที่คล้ายๆกัน ก็คือกรมสอบสวนคดีพิเศษ หรือว่าที่เรารู้จักกันคือ DSI เป็นตำแหน่งที่นะครับเวลาใครไปสอบเจ้าที่คดีพิเศษ เปิดสอบทีคนสอบก็เยอะนะครับ ถ้าใครได้เข้าสู่ตำแหน่งนี้ ก็มีเงินประจำตำแหน่ง มีเงินเดือนนะครับ อยู่ไปหลาย ๆ ปีก็เกินกว่า 100,000 บาทได้ ตำแหน่งถัดไปนะ หน่วยงานถัดไปผมให้เป็นทหารนะครับ
ทหารก็เงินเดือนสูงแล้วทุกคนเนาะ
ท่านจะเห็นว่าทหารถ้าเป็นในระดับผู้บังคับบัญชาชั้นสูงเนี่ย เงินเดือนเนี่ยทะลุมากกว่า 100,000 บาทแน่นอน และก็ตำแหน่งต่อไปเป็นหน่วยงานที่ 13 ผมขอทิ้งไว้แค่ 13 หน่วยนะครับ 13 นี้ผมให้เป็นตำรวจแล้วกันครับ ตำรวจถ้าเราเติบโตในสายงาน ถ้าเป็น ในสายงานตำรวจชั้นสัญญาบัตรขึ้นไปนะครับ ท่านเติบโตในสายงานนี้ ท่านก็มีโอกาสที่จะเงินเดือนมากกว่า 100,000 บาทเช่นเดียวกัน ขอจัดไว้ 13 ตำแหน่ง แต่ไม่ได้เรียงนะครับว่า ตำแหน่งไหนสูงกว่ากัน แต่บอกให้ท่านทราบเพื่อจะสร้างแรงบันดาลใจ ทั้งนี้ทั้งนั้นตำแหน่งอื่นที่ไม่ได้กล่าวมานี้นะครับ ถ้าเป็นตำแหน่งข้าราชการที่เป็นข้าราชการระดับสูงนะ เช่นเป็นระดับ ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่เป็นสายบริหารนะครับ เช่นของมหาดไทยเนี่ยเป็นผู้ว่าเป็นอธิบดีแต่ละกระทรวงเนี่ยครับก็เกินแสนหมดเลย แต่น้องๆครับการสอบบรรจุข้าราชการปัจจุบันไม่ใช่เรื่องง่ายๆ นับวันคู่แข่งยิ่งเยอะ โดยเฉพาะ สภาวะการแบบนี้เนี่ยคนอยากบรรจุเป็นข้าราชการมาก เพราะถ้าได้เข้าไปแล้วเนี่ย ความมั่นคงของรายได้ค่อนข้างแน่นอน
แม่นทุกคน
เงินเดือนมีแต่ขึ้นไม่มีลดนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยเราอยากจะทำงานเอกชนใช่ไหมครับ อยากทำธุรกิจส่วนตัว เพราะรายได้ไร้ขีดจำกัด แต่ปัจจุบันเนี่ยนะครับ สถานการณ์อย่างโควิดเนี่ยพิสูจน์ได้ว่า ข้าราชการไม่ได้รับผลกระทบอะไรเลยนะครับเงิน
โอเคเนาะ ตอนนี้ว่าอ้นก็เบิ่งคลิปของ พี่คนไทยเนาะที่เฮ็ดคลิปไว้เนาะกับ13 ตำแหน่งงานเนาะที่มีรายได้หลัก 100,000 บาทขึ้นไปนะทุกคนเนาะ เกิน 100,000 นะทุกคนเนาะ <laughs> ถ้าอายุงานนะมันขึ้นกับอายุงานแล้วก็ประสบการณ์การเติบโตในสายงานนะทุกคนเนาะ แล้วอัน พี่ๆคนไทยเดะอยากเข้าไปบรรจุในตำแหน่งข้าราชการตัวใดเนาะ คอมเมนต์มาได้นะทุกคนเนาะถ้ามีโอกาส เนาะถ้ามีโอกาสสามารถเข้าไปจุ ในข้าราชการอยากเข้าไปในสายงานใดนะทุกคนเนาะ <laughs> โอเคเนาะนั่นก็เป็น คลิปดีๆเนาะ บ่าวอ้นหากะฮู้เนาะว่า อันตำแหน่งงานอยู่ประเทศไทยเนาะ ก็คือมีรายได้สูง ก็คือมี 13 ตำแหน่งงานหลักๆแบบนี้ทุกคนเนาะ หากะฮู้เนาะทุกคนเนาะ อันนี้ก็เป็นความรู้ใหม่ของบ่าวอ้นเนาะ ที่ได้ศึกษาเรียนรู้เนาะทุกคนเนาะ ส่วนอยู่ลาวนี่ก็มีหลาย มีอันนั้นอยู่เนาะทุกคนเนาะ ก็น่าจะคล้ายๆกันเนาะทุกคนเนาะ สำหรับคลิปนี้เนาะ ก็มีเพียงเท่านี้เนาะ ผู้ใดมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เนาะ เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวอ้นในการเฮ็ดคลิปต่อไป และก็พัฒนาคลิปต่อไปทุกคน เจอกันคลิปหน้า ไปก่อน